สิพาไปตลาดนัด เกิบเสีย เต้าหู้คาบเกิบ ถามมันติมันเอาไปไส
เต้าหู้ หารองเท้าหาเต้าหู้
นั่น ถืกตีแล้ว
เนี่ย
ก็คือบอกว่าให้เอาไว้เทิงสูงๆ เต้าหู้คาบเกิบโซ้นไปฮะ เอาไปไสจ๊ะ วุ่นวายแล้วบัดนี้ สิได้ไปบ่เนาะตลาดนัด หาเกิบให้โซ้นดู เห็นไป เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้แล้ว มาเลย ถืกตีอ่ะ จื่อบ่ โซ้นบ่เอาข้าวให้กินเด้ เต้าหู้ มันเอาไปไว้ไส หาหรือยัง เฝ้าบ้านเลยเต้าหู้ มา <laughs> ฮะ
เนี่ย
จะตีมันหยังอีก <laughs> มีความแค้น เออ